กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ทุกคนครับวันนี้พามา ชมเล้าไก่ นี่ค่ะ ก็มีไม่กี่ตัวหรอก เออ เลี้ยงไก่แบบพอเพียงเนาะ เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงวัวนะคะนี่คอกวัวคอกไก่นี่ซื้อเกี่ยวหญ้ามาให้ ให้วัวนะคะทุกคนตรงนี้ก็ที่เก็บ เก็บวัวเก็บไก่นี่ไก่ไก่น้อยนะคะ ไก่น้อยแล้วก็ เจี๊ยบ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 ต้องใส่ไว้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแมวมากินค่ะ ไก่น้อย ถ้าแมวไม่มางูก็มาค่ะทุกคน มันก็ไม่รอดต้องให้เขาโตก่อนค่อยปล่อยออกมาเนาะ นี่ ตรงนี้จะมาเอาขี้วัวนะคะทุกคนนู่นไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวเดินไปทางโน้นไปชมทางโน้นก่อน ไก่งวงนะทุกคนเหลือสองตัวเคยซื้อไก่งวงมามาเลี้ยง ก่อนหน้านี้ก็มีหกตัวนะ อ่าก็ขายออกไปบ้างเหลือสองตัว เขาก็นอนอยู่บนไม้นี่แหละมีไม้เอามาไม้มาวางนะทุกคน ไก่ก็รักความสะอาดเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ขี้ใส่เต็มเลยนะนี่ ขี้ใส่เต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาขี้วัวนะทุกคน ตรงไหนดี ขี้วัวหน้าหน้านี้มัน ตักก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนค่ะได้แค่นี้แหละเอาแค่นี้เดี๋ยวหิ้วมันเดี๋ยวหิ้วหนักเนาะ ตอนนี้นะคะมาถึงสวนแล้วนะคะทุกคนขี้วัวของเราใส่ลงไปเลยค่ะต้นทุเรียนค่ะ ต้นนี้อีก ต้นทุเรียนแห่งความรัก คุณพี่กิติศักดิ์เป็นคนปลูกนะเนี่ย ต้นทุเรียนต้นต้นเนี้ยสองต้นเนี่ย เดี๋ยวจะงอกงาม อันนี้ใส่ไปครั้งหนึ่งแล้ว พอแล้ว นี่มันใบมันก็ยังเล็กอยู่ทุกคน เดี๋ยวก็คงจะงามทีหลังเนาะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็มีต้น ต้นมะขามเทศ เราชอบกินมะขามเทศนะคะ ทุกคน ก็เลยแบบซื้อต้นมันมาปลูกนะ แต่ปลูกลงดินอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็คงจะอยู่ได้อยู่ เราใส่ใส่ปุ๋ยลงไป นี่แต่แต่ที่มันกำลังไปเขียวแล้วคือมะขามเทศอาจจะปลูกง่ายทุกคน ต้นมะขามเทศอาจจะปลูกง่ายอึ๊บ โอเคงามๆเด้อ ปีหน้าก็ได้กินแล้วนะ ปีหน้าก็ได้กินแล้ว ต้นนี้มันงามต้นนี้ดินดีกว่านะ สมบูรณ์กว่า นี่ โอเค หลังจากนี้แล้วก็มีต้น ต้นมักซีดานะทุกคน นี่ก็เหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนาะ โอ้ ต้นนี้ดูต้นนี้ก่อน ใส่ปุ๋ย โอเค โอเคนะทุกคนขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไป จนจบนะคะ สวนฝรั่งของเรา ทั้งทุเรียนทั้งมะขามเทศ ทั้ง เอออะไรนะ มะเขือมะเขียบ นี่มะเขียบที่ปลูกไว้นะ ก็ปีนึงผ่านมาแล้วนะได้ลูกแล้วนะทุกคนนี่ ค่ะก็ มีกล้วยมีมะม่วงนะคะ มีมะนาว นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ